ลุยป่ามา ไม่กี่จังหวะนะคะ สร้าง action ประมาณเป็นคลื่นน้ำอะค่ะ เล็กๆนะ เป็นไม่แรง คลื่นแล้วนะคะ
พอ
ตัวนี้นะคะ อ่าลักษณะลายนะคะก็จะเป็นลักษณะ
ถือนิ่งๆ
ฮะ
ถือนิ่งๆเพิ่ม
ลักษณะลายก็จะเป็นลายเฉพาะนะคะเป็นลายตะขาบอย่างนี้นะคะ ท้องจะแดงนะคะ แล้วก็ขาจะ มี action ที่ผิวคล้ายๆหนอนนะคะ นะคะองศาขาก็จะมาวางมาพอดีนะคะแล้วก็มันจะไม่ไม่ไม่เอียงข้างนะคะแล้วก็ไม่พลิกคว่ำวิ่งหายนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู action กันค่ะ มีน้ำจะติ๊กติ๊กติ๊กมาเลยนะคะ ส่งทำระยะได้ไกลนะคะ มีตัวไม่โดนเลยนะคะเนี่ย
เรียบร้อยครับ มองไม่เห็นช็อตกัดซะด้วย โอ้ยตัวเหลืองมาเลย โอ้ยไม่เห็นช็อตกัดครับช็อตนี้ หนึ่งแต้มครับ bumpfrog ครับตัวนี้ bumpfrog สีดำนะครับ เต็มคอครับ bumpfrog สีดำ ไซส์สวยพอได้อยู่ครับ ฝากด้วยนะครับนะนะ bumpfrog กบยาง bumpfrog จากค่าย aen alphalurefishing เต็มคอครับ ฝากไว้ครับสุดยอดครับ bumpfrog